สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเสนอ การเอ่อ นวดหน้า ลบรอยเหี่ยวย่นนะคะ พออายุเยอะขึ้นเราจะมีตรงนี้ แล้วเราก็จะมีตรงนี้ตีนกานะคะ แล้วก็มีข้างบนด้วย อันนี้เราก็จะมา นวดหน้ากันนะคะ สุแอดกดตรงนี้ค่ะ ครั้งแรกเราต้องกดตรงนี้ สำหรับเหนียงที่คนเอ่อถ้าอายุเยอะจะมีเหนียงตรงนี้นะคะ เราก็จะทำเอ่อ การ เอ่อการทำให้ตรงนี้มันเอ่อน้อยลงนะคะ นี่คือการนวดหน้าเอ่อขั้นพื้นฐานเล็กๆน้อยๆที่เราทำประจำนะคะ ก็คือเราก็จะมีริ้วรอยที่ น้อยกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันเนาะ เพราะเราทำเป็นประจำ ถ้าเราว่างปุ๊บเราก็ทำ คือเราไม่จำเป็นว่า โอ๊ยต้องทำสิบครั้งยี่สิบครั้ง คือเราว่างปุ๊บ ตื่นมาปุ๊บ เราทาครีมเราก็ทำไปด้วยในตัว ยกกระชับหน้าด้วยตัวเอง เราก็ทำ นี่ตีนกาเราก็มีนะคะ ไม่ใช่ไม่มีเรามีแต่เรามีไม่เยอะ เห็นไหมคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเอ่อ เสนอแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จาก Oma Thai Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ